Do you feel the vibes?
สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ oaty เกมเมอร์เหมือนเดิม คนดีคนเดิมเหมือนกันนะคะ ก็คือวันนี้ ฟีฟายถูกปิดปรับปรุง เพื่อที่จะทำเซิร์ฟใหม่ ผมก็เลยต้องมาหาเกมอื่น cast นะครับ ผมก็เลยต้องมาเล่น SpeedDrifter เนี่ยฮะเราก็จะมาลง rank กันนะ เพราะว่าเหลืออีกสิบชั่วโมงเอง ผมไม่ค่อยได้ปั่น rank วันนี้ก็มาลง rank หน่อยละกัน ไปฮะ ดูดูเพื่อนผมอะ Supreme Legend นะนี่ Supreme กับ Legend โหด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 มาทุกคนมามามา รอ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 ฮึมอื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 มมาแล้ว โอ้โหก็จะมา ไม่ไม่เอาแบบนี้ โคตรเกลียดแบบนี้เลย โอ้กลายเป็นในคำหยาบด้วยนะแคชอือฮึแมปอือหือไวเวสไวเวสนี่ ผมไม่เปลี่ยนรถ ผมจะใช้คันนี้แหละผมใช้คันนี้นี่แหละ ใครเล่น Speed Drift อยู่ก็บอกด้วยนะ ผมอยากรู้ ผมอยากรู้ ผมจะไปอันนี้ด้วย งานงานเป็นแบบว่า ผมเอาไปตัดมันเยอะ งานหนักแบบหนักมากอะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มันเหนื่อยมันเหนื่อย มาถึงเหนื่อยแล้วก็ไม่ยอม ไป โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โอ้ย ไม่ได้เล่นนานนะ โอ้ย ไม่ได้เล่นนาน สเต็ปกากากอืมอืมเออ ชนชน เนี่ยผมก็เกลียดไวเวสเหมือนกัน ไปฮะ ไป ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู แต่ก่อนผมก็เคยอัดคลิปของ Speed Drift นะ ก็คือตอนนี้ผมลบคลิปไปหมดแล้วคลิปตั้งแต่ปีที่แล้วอะลบไปหมดแล้ว ผมก็จะมาเริ่มคลิปใหม่ มาเริ่มคลิปใหม่ โอ้ยโอ้ย ปีสองพันยี่สิบมา โอ้โห มัวแต่กล่าวไงล่ะ เป็นไงล่ะ ชนไปดิ ไป เอ้ย โอ้ย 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 โอ้โห โดนแซงหมดเลย ไป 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 ยาวไป ยาวไป รักษาอันดับ รักษาอันดับครับ เออ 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 อู้ดีนะ ดีนะ มีสัตว์เลี้ยงอะ นี่ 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 มีสัตว์เลี้ยงดีจัง ฮ่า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 ได้ที่สอง ตอนแรกของวัน สปีดดีฟ เย่ แรงบวกนะ แรงบวกแล้ว ได้ที่สอง เลเวลหกสิบสอง ไม่ได้เข้ามาออนนาน กากลง บวกแปด อืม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  รับของกันเถอะ รับของ เล่นต่อ เล่นต่อ แค่สามตาวันนี้ โอ้ดันใหม่ ดันใหม่ ชอบชอบ ชอบดันใหม่ครับ อืมอืมผมไปฝึกมาแล้ว ขอดันใหม่ ขอดันใหม่ โอ้ย ได้ด่านเก่า มาใช้รถขนาดเดท่านผู้ชม ไม่เอา ใช้คันเดิม ไม่แน่ใจว่าจะชนะหรือเปล่า อืมอืมอืม อือหือแฟชั่นอันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งเฉย แฟชั่นก็น้อยนะ อืมอืม อืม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  สามสองหนึ่ง กดไปนี่นี่สไลด์ อืม อืมสแนป อืมอืม C W W W โอ้ค่าเทอม ค่าเทอมไม่ได้เพราะเป็นรถสายฟรีฮะ advance ไปดิ เฮ้ย เกือบ ดีนะกดกดเบรกทันอะ advance ไปเออจึ๊บจึ๊บจึ๊บ ไปไปฮะ ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู Overdrift กับ Quick Turn ไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับ Overdrift นะผม อุ๊ย อันดับสองตามมาติดๆไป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 โอ้ยบริหารในตัวผิด แค่แรงโนว่าตึงแบบ ตึงจัดจัดยังไม่ถึง Supreme นะ ผมผมยังไม่เคยขึ้นนะ ขึ้นแค่โนว่าหนึ่งเกือบจะสอบขึ้น Supreme อยู่แล้วว่าเออ รถดึงรถดึง อ้า ได้ที่สองแล้วอืมอืมอืม อืมอืมโอเค ไม่ ต่อไป ตาสุดท้ายฮะ ต่อไปตาที่สามตาสุดท้ายไม่รู้แรงจะบวกหรือลดนะ มาฮะมา มาครับมา นี่โอเคสามสิบบวก ตานี้บวกไม่รู้ตาหน้าจะบวกหรือเปล่าครับ โอ้ยไอนิดหน่อย คันเก่าก็ยังเก่าอยู่ครับท่านผู้ชม เปลี่ยนชุดดีกว่าเปลี่ยนชุดดีกว่า โอ้ว้าว เปลี่ยนชุดกันเถอะชุดอะไรดี เซตเหรอ เอาเซตเดิมนี่แหละท่านผู้ชมไป ขอให้มันเจอห้องเพราะตานี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายแล้วครับท่านผู้ชม รอฉันรอเธออยู่ รอ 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 ถ้าตอนนี้หาห้อง ถ้ากดไปสามรอบหาห้องไม่เจอก็คือไปเล่นโหมดธรรมดานะฮะ อ่ารอบหนึ่ง รอบแรกหาห้องไม่เจอ ถ้ากดเกินสามทีก็คือไปเล่นโหมดธรรมดาเลยนะ หาห้องยังไม่เจอเลย ความจริงผมดันขึ้นสู่พีมก็ได้นะ แต่ช่วงนี้ผมไม่ติดฟรีไฟ โอ้โห ดูมันทะลุดิท่านผู้ชม ทะลุไปยันห้าสิบ ท่านผู้ชมคิดดู มา รอรอรอ ตอนนี้ตาที่สามแล้วนะ ถ้าหาไม่เจอก็คือหยุดไปเล่นโหมดธรรมดาเลยนะท่านผู้ชม ก็คือจะไปฝึกด่านด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวผมฝึกด่านให้ดูว่ามัน มันเป็นยังไง เดี๋ยวผมก็จะ ไปฝึกด่านที่ผมแบบไม่ค่อยถนัดอะมาฝึกให้ดูอะนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะฝึกให้ดูว่าผมเล่นประมาณไหนแล้ว ท่านผู้ชมจะเอาไปเล่นได้ไหมก็คือ แบบนี้ครับ เมื่อกี้มีเสียงแกงแกงแกงก็คือเหรียญตกนะฮะ อืม มาฮะ ได้ไปฝึกของจริงแล้วแหละจังหวะนี้ครับ ไป ไปฝึกกันเถอะ โนวาวีหาห้องไม่เจอทุกคนคิดดู นี่นี่ ผมไม่ซีเรียสว่าผมจะอยู่อันดับที่เท่าไหร่ ของแค่นี้ก็พอ แค่แรงโนวาก็พอละ พอใจละ นี่นะ อืม ไม่ ไม่ ไม่ใช่ด่านนี้ ด่านที่ผม นี่ นี่ ด่านนี้ท่านผู้ชม ด่านนี้ มา เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู ถ้าใคร ใครไม่มีรถแบบผมก็ใช้คันอื่นก็ได้ฮะ มันใช้ได้หมดทุกคันนะฮะ แล้วแต่คนจะใช้นะฮะ แล้วแต่คนจะถนัดแบบไหน เดี๋ยวให้ดูลายวิ่งผมนะว่าผมวิ่งยังไง เนี่ย โอดิบเบรก ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ฮะตรงเนี้ย โอเวอร์ดิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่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 ฮะ ความจริงตรงเมื่อกี้ต้อง ซี ดับเบิลยู ซี ดับเบิลยู นะ ก็คือมันจะบูทได้ยาวกว่า โอ้ย ผมชนเนี่ย อุ้ย อยู่ดีๆมันก็ตัดเบรกให้ฮะ เมื่อกี้ผมแตกเอ้ย นี่ นี่นี่ อันนี้ผมคือแบบว่าเล่นไม่ได้เอาจริงฮะ เดี๋ยวผมจะมีคลิปสอนแยกอีกหนึ่ง สอนแยกอีก มันจะมีคลิปสอนแยก สอน สอนแยกด้วยนะฮะ ก็คือ สอนแยก สอนแยกสำหรับด่านนี้ฮะ เพราะอันนี้มัน มันแบบว่า เดี๋ยวคลิปสอนแยกพอจบคลิปนี้ปุ๊บผมก็ไปอันนี้แล้ว ผมก็ไป ทำคลิปสอนแยกต่อ แค่นี้อ่ะ ก็คือเล่น อุ้ยแบบนี้ให้จบก่อน มันจะมีคลิปสอนแยก เดี๋ยวผมจะไปสอนนะ ไม่รู้ ผมจะสอนได้ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้เลย โอ้ย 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 เมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ ก็คือรถมันติด แล้วก็คลิปนี้ก็มีเวลายาวนานมากฮะ ก็คือต้องไปทำคลิปสอนแยกอีกหนึ่งทีฮะ โอ้ย นี่ฮะ นี่ฮะ ก็คือมันแบบว่า อือหือ ผมต้องไปทำคลิปสอนแยกอีกหนึ่งที ก็เพราะว่า คลิปนี้ผมสอน สอนไม่ได้ เพราะว่าวันนี้ ก็คือ คลิปมันยาวเกินแล้วก็เล่นพลาดเยอะนะฮะ ก็คือ จบคลิปนี้แล้วก็ขอ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ